واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
บิสมิลลาห์ และพวกเขาได้ปฏิบัติตามสิ่งที่บรรดาชัยฏอนในสมัยสุไลมานอ่านให้ฟัง และสุไลมานหาได้ปฏิเสธการศรัทธาไม่ แต่ทว่าชัยฏอนเหล่านั้นต่างหากที่ปฏิเสธการศรัทธา โดยสอนประชาชนซึ่งวิชาไสยศาสตร์ และสิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่มลาอิกะฮ์ทั้งสอง คือฮารูตและมารูต ณ เมืองบาบิล และเขาทั้งสองจะไม่สอนให้แก่ผู้ใด จนกว่าจะกล่าวว่า แท้จริงเราเป็นเพียงผู้ทดสอบเท่านั้น ท่านจงอย่าปฏิเสธการศรัทธาเลย แล้วเขาเหล่านั้นก็ศึกษาจากเขาทั้งสอง สิ่งที่พวกเขาจะใช้มันยังความแตกแยกระหว่างบุคคลกับภรรยาของเขา และพวกเขาไม่อาจทำให้สิ่งนั้นเป็นอันตรายกับผู้ใดได้ นอกจากด้วยการอนุมัติของอัลลอฮ์เท่านั้น และพวกเขาก็เรียนสิ่งที่เป็นโทษแก่พวกเขา และไม่ใช่เป็นคุณแก่พวกเขา และแท้จริงนั้น พวกเขารู้แล้วว่า แน่นอนผู้ที่ซื้อมันไว้นั้น ในปรโลกก็ยังไม่มีส่วนได้ใดๆ และแน่นอนเป็นสิ่งที่ชั่วช้าจริงๆ ที่พวกเขาขายตัวของพวกเขาด้วยสิ่งนั้น หากพวกเขารู้ ยุคบาบิลอนนั้นเก่าแก่แค่ไหน มีคำล่ำลือว่า บาบิลอนเป็นเมืองอารยธรรมที่เก่าแก่เมืองหนึ่ง และไม่มีเมืองใดในสมัยนั้นเจริญไปกว่าบาบิโลน โดยเป็นเมืองแรกที่อารยธรรมมีความเจริญสูงสุดในประวัติศาสตร์ หากเราย้อนไปก่อนสมัยท่านนบีอิบรอฮีม ย้อนไปช่วงแรกๆของมนุษยชาติ ก่อนนบีมูซา ก่อนนบีสุไลมาน โดยอัลลอฮ์ได้บอกแก่เราว่า อัลลอฮ์ได้ส่งมาลาอิกะฮ์สองตนที่มีความรู้เกี่ยวกับไสยศาสตร์มายังบาบิโลน และอัลลอฮ์อนุมัติให้มาลาอิกะฮ์ทั้งสองสอนไสยศาสตร์แก่ผู้คนที่อยากเรียน ใครก็ตามที่สนใจอยากเรียนด้านไสยศาสตร์ มาลาอิกะฮ์ทั้งสองจะกล่าวก่อนเสมอว่า เราเป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์ อย่าเรียนรู้ไสยศาสตร์กับเราทั้งสองเลย เพราะมันจะทำให้ผู้เรียนกลายเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา และหากผู้เรียนยอมรับและยอมแลกการเรียนรู้ไสยศาสตร์กับการตกเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาได้ มาลาอิกะฮ์ทั้งสองก็จะสอนเขา ใครก็ตามที่เรียนรู้ไสยศาสตร์จากมาลาอิกะฮ์ทั้งสอง ซึ่งไสยศาสตร์นั้นจะทำให้สามีภรรยาเกิดปัญหาและแยกจากกัน แต่ไสยศาสตร์นี้จะทำร้ายใครไม่ได้ ยกเว้นแต่ด้วยการอนุมัติของอัลลอฮ์เท่านั้น เพราะไม่มีอะไรมีอำนาจเหนือพระองค์ หากพระองค์ประสงค์จะปกป้องคุ้มครองผู้ใด ไม่มีไสยศาสตร์ใดที่จะทำร้ายผู้นั้นได้ การศึกษาไสยศาสตร์นั้นไม่มีประโยชน์ใดๆเลยแก่ผู้ศึกษา มาลาอิกะฮ์บอกแก่ผู้ศึกษาว่า ผู้ที่เรียนไสยศาสตร์จะไม่เหลือผลบุญอะไรเลยในโลกหน้า นั่นหมายความว่า พวกเขาได้แลกโลกหน้ากับการเรียนไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์คืออะไร ไสยศาสตร์คือการที่นักไสยศาสตร์ร่วมมือกับยินในการใช้เวทมนต์ต่างๆ หรือเรียกอีกอย่างว่า เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างนักไสยศาสตร์ หรือหมอดูกับยิน โดยหมอดูได้ให้บางอย่างกับยิน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนสิ่งที่ยินให้แก่หมอดู พวกเขาต่างพึ่งพาอาศัยกัน แต่ฝ่ายที่มีอำนาจมากกว่าคือยิน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ยินมีหลักๆด้วยกัน3ประเภท แต่ในคัมภีร์อัลกุรอานกล่าวไว้มากกว่านั้น 1. ยินที่มีปีก สามารถบินได้ ยินเหล่านี้จะบินว่อนอยู่ทั่วไปในอากาศบนท้องฟ้า 2. ยินที่ปรากฏร่างเป็นสัตว์ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของสุนัขและงู แต่ก็มียินบางส่วนที่ปรากฏอยู่ในร่างสัตว์อื่น 3. ยินที่เร่ร่อนไปตามสถานที่ต่างๆ และพเนจรไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ซึ่งประเภทนี้เป็นประเภทที่ตอแยมนุษย์ ชอบมาพัวพันกับมนุษย์ ยินอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ แต่อยู่อีกมิติหนึ่ง มีสังคมเหมือนกับมนุษย์ มีการดำเนินชีวิต มีเกิด มีตาย มีปัญญา มีศรัทธา มีปฏิเสธ แต่ยินมีความสามารถเหนือมนุษย์ สามารถทำในสิ่งที่หลากหลายมากกว่า อายุยืนยาวมากกว่า สามารถบินได้ ปรากฏกายได้ จำแลงกายทั้งในรูปมนุษย์และสัตว์ ยินสามารถมองเห็นมนุษย์ได้ แต่มนุษย์จะมองไม่เห็นยิน เว้นแต่ยินจะปรากฏร่างให้เห็นเอง ซึ่งยินที่ดีเราเรียกว่ายิน ส่วนที่เป็นยินเลว เราเรียกว่าชัยตีน ในสังคมของยินนั้นแตกต่างกัน พวกเขามีความสามารถที่แตกต่างกัน และมีลักษณะที่แตกต่างกัน พวกเขาทำในสิ่งที่แตกต่างกัน ชอบและไม่ชอบอะไรไม่เหมือนกัน ชัยตีนมีระดับที่แตกต่างกันไปตามระดับความชั่วช้าและพลังอำนาจ และมีความสามารถที่แตกต่างกัน อัลลอฮ์บอกกับพวกเราว่า พวกยินนั้นกล่าวว่า พวกเราบางตนมีความชอบธรรม แต่พวกเราบางตนไม่มี พวกเรามีแนวทางและอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน และต่างความคิด ยินบางตนเป็นมุสลิม บางตนเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา บางตนเป็นยิว เป็นคริสเตียน เป็นพุทธ และอื่นๆอีกมากมาย เช่นเดียวกันกับมนุษย์ที่เชื่อในสิ่งที่แตกต่างกัน แต่พวกยินจะมีพลังพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน เกี่ยวกับการนำมาของบัลลังก์ของราชินีชีบา ในสมัยท่านนบีสุไลมาน อะลัยฮิสสลาม จากเยเมน ไปเยรูซาเล็ม ซึ่งยินที่มีอำนาจมากและชั่วร้ายที่สุดตนหนึ่ง คืออิฟรีต หรือชาวตะวันตกเรียกว่าดีมอน อิฟรีตกล่าวว่า เขาสามารถนำบัลลังก์ของราชินีชีบามาได้ ก่อนที่ท่านนบีสุไลมานจะลุกขึ้น คำกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่า ยินทุกตนนั้นมีความสามารถไม่เท่ากัน ซึ่งความสามารถนี้เป็นการย้ายสิ่งของจากที่หนึ่งด้วยความเร็วไปยังอีกที่หนึ่ง โดยนักมายากลหรือหมอผีก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ในการหาของที่หายไป พวกเขาทำได้เพราะพึ่งพาความสามารถของยิน และทำไมยินถึงทำงานให้กับนักไสยศาสตร์ล่ะ ยินไม่ต้องการเงินจากนักไสยศาสตร์ หมอดู หรือนักมายากล และสิ่งที่พวกยินไม่ดีต้องการคืออะไรล่ะ นักไสยศาสตร์ หมอดู หรือแม้กระทั่งนักมายากล ไม่สามารถฝึกไสยศาสตร์ได้ โดยปราศจากการกระทำชิริก และปราศจากการปฏิเสธศรัทธา นั่นหมายถึง สิ่งที่ยินได้จากนักไสยศาสตร์เหล่านี้ คือการที่พวกนักไสยศาสตร์ต้องกลายเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา และไม่เหลือผลบุญอะไรในโลกหน้า เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ชัยฏอนต้องการจากมนุษย์ คือลงนรกขั้นต่ำสุดไปด้วยกัน และนี่เป็นเรื่องเล่าจากนักไสยศาสตร์คนหนึ่งที่เตาบาตตน เขาเล่าให้ฟังว่า ครูของเขาแสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจลี้ลับต่างๆ เขาจึงตัดสินใจเรียนรู้ไสยศาสตร์ โดยเขาถูกส่งให้ไปอยู่ในถ้ำที่มืดมิด น่ากลัว ห่างไกลผู้คน และเขาต้องอยู่ในนั้นอย่างหนาวเหน็บเป็นเวลาหลายวัน ไม่มีแสงไฟ หรือการก่อไฟเพื่อความสว่าง เขานั่งอยู่ในวงกลม โดยขับถ่ายและหลับในวงกลมนั้น เขาต้องนั่งจมกองสิ่งปฏิกูลของตนเองวันแล้ววันเล่ามันสกปรกโสมมมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่ไม่เหลือความบริสุทธิ์ ชัยฏอนจึงได้ย่างกายมาหาเขาและออกคำสั่งให้เขาทำตาม มันค่อยๆสอนไสยศาสตร์แก่เขาทีละขั้น เมื่อเขาต้องการเรียนรู้เพิ่มขึ้นชัยฏอนจะไม่ยอมสอนเขาจนกว่าเขาจะไปทำความชั่วเพิ่มขึ้น มันเป็นวัฏจักรที่ชั่วช้าขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เขาต้องหมิ่นเกียรติของคัมภีร์อัลกุรอาน บางคนชัยฏอนจะให้เหยียบคัมภีร์อัลกุรอาน นักไสยศาสตร์ไม่สามารถครอบครองพลังลี้ลับหรือรู้เรื่องราวลี้ลับได้จนกว่าจะกลายเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาที่ต่ำช้าที่เสมือนจะไม่มีวันถอนตัวออกจากความโสมมนั้นได้ อย่าหลงเชื่อนักไสยศาสตร์ในคราบของผู้รู้หรืออิหม่าม ภายนอกพวกเขาเป็นคนดีเคร่งศาสนา แต่คนเหล่านี้ถูกจับได้ว่าพวกเขาละหมาดครบ5เวลาในมัสยิดแต่พวกเขาละหมาดโดยไม่มีน้ำละหมาด หรือพวกเขาถูกจับได้ว่าภายในคัมภีร์อัลกุรอานที่เขาถือนั้นมีการบิดเบือนหรือมีชื่อชัยฏอนเขียนอยู่หรือคำบางคำสะกดจากหลังไปหน้าเป็นต้น นักไสยศาสตร์เหล่านี้เป็นตัวส่งสารของอิบลีส โดยเป้าหมายของมันคือ หลอกให้คนเชื่อในพลังอำนาจลี้ลับจอมปลอมเพื่อให้คนเหล่านี้ตกเป็นเหยื่อการปฏิเสธศรัทธาและการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ นั่นเป็นเหตุผลในการที่ยินทำงานให้นักไสยศาสตร์โดยสิ่งที่ยินได้เป็นการตอบแทนคือการสักการะจากนักไสยศาสตร์ และนักไสยศาสตร์เหล่านี้ยังเป็นตัวแปรสำคัญในการเชิญชวนคนจำนวนมากให้ตกศาสนา